สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบูโรช่องหลัก kopter นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำให้หน้าต่าง จอในเกม Roblox ให้เป็นสีทึบนะครับ อันดับแรกนะครับก็กดไปที่เพิ่มเติม แล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดไปที่ ข้อมูลบัญชีนะครับ แล้วก็เขาก็จะเขียนว่าทีมนะครับ ผมก็จะปรับเป็นมืดอยู่แล้วครับ อันนี้คือสว่างครับนี่สว่าง นี่คือมืดนะครับ นี่มืด จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ และตอนนี้ เราสามารถเปลี่ยน วันเกิด ได้แล้วนะครับ ดี <coughs> ขออภัยเสียงไอครับ ผมเกิด 2015 แต่ทำไมเขาตั้งให้ 2014 แปลกๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดใจเคาะจอ2ทีกดติดตาม ให้ช่อง บูโรช่องหลัก kopter ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามช่อง บูโรช่องรอง kopter ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องกิกกี้ kopter องคารักษ์ซาลิเวียด้วยนะครับสวัสดี บ๊ายบายครับวันนี้กิกกี้ kopter องคารักษ์ซาลิเวียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Goodbye
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม